ยังไม่ทันเปิด The Sims 5 โดนแฮกเกอร์จู่โจม จะบอกว่าเพราะเกมได้รับความสนใจมาก หรือเป็นเป้าหมายของกลุ่มแฮกเกอร์ก็ไม่ทราบได้ เพราะในเวลานี้ตัวเกม The Sims 5 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Project Rene ได้ถูกเหล่าแฮกเกอร์เจาะข้อมูล ให้สามารถเข้าถึงเนื้อหาเกมได้แล้ว เนื่องจากตัวเกม The Sims 5 ได้มีการเปิดทดสอบการเล่นเฉพาะกลุ่มเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา จากรายงานของสื่อต่างประเทศได้ระบุว่ากลุ่มแฮกเกอร์ได้ติดต่อเข้ามาเพื่ออ้างความสำเร็จในการเจาะข้อมูลเกม โดยได้ระบุว่าตัวเกม The Sims 5 ที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนานี้ ได้ใช้ Unreal Engine และคาดว่าทาง EA จะเปิดตัวเกมนี้ในรูปแบบ Unreal Engine 5 ซึ่งจากข้อมูลของแฮกเกอร์ทำให้สามารถคาดหวังได้ว่าตัวเกมนั้น จะต้องมีการแสดงผลภาพในระดับที่สูงได้อย่างแน่นอน ตัวเกม The Sims 5 นั้นยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเกมออกมาเท่าไหร่นัก เพราะอยู่ในช่วงต้นของการพัฒนา รวมทั้งคนที่ได้เข้าไปร่วมทดสอบ ก็ให้เก็บข้อมูลเป็นความลับ ซึ่งเราคนเล่นคาดหวังว่าในตัวเกม The Sims 5 นี้จะสามารถทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเช่น การตกแต่งห้องหรือเฟอร์นิเจอร์ให้ขยายได้มากกว่า The Sims 4 ซึ่งการตกแต่งบ้านถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นที่แฟนๆเกมชื่นชอบ รวมทั้งฟีเจอร์เด่นที่มีการเผยออกมาอย่างเช่น ให้คนเล่นรวมกัน ออกแบบบ้านกันใน community ของเกมได้ อย่างไรก็ตาม แม้แฮกเกอร์จะเจาะข้อมูลออกมาได้ ตามคำกล่าวอ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าทางแฮกเกอร์กลุ่มนี้จะเอาตัวเกม The Sims 5 เวอร์ชั่นต้นของการพัฒนาออกมาปล่อยลงสาธารณะหรือไม่ ส่วนทาง EA นั้น ยังไม่มีการออกมาแถลงการใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ The Sims 5 Project Rene ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา